สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec 2.0 AJ DVD พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของสาววิววรรณรสที่ยังคงปากแข็งถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มไมค์พิรัชต์แถมล่าสุดหนุ่มไมค์ยังมีภาพหลุดควงสาวอื่นออกมาให้ได้เห็น งานนี้สาววิวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
แม้จะมีภาพหลุดคู่ออกมาให้เห็นกันจนชินตา แต่สาววิววรรณรสก็ยังยืนยันถึงความสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มไมค์พิรัชต์ว่าเป็นแค่เพื่อนพร้อมไม่สนใจว่าฝ่ายชายจะไปคบใคร อยากให้คนเข้าใจว่ายังไงยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนค่ะ
เป็นเพื่อนกันแล้วก็ต่างคนต่างทำงานกันไป ไม่ได้เห็นภาพแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ต่างคนต่างโสด ใครจะเดินตรงไหนกับใครอะไรยังไง เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เมื่อนางเอกซุปตาร์อย่างอั้มพัชราภาออกมาประกาศว่าห่างกับอดีตแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษแล้ว1 เดือน เพราะเบื่อปัญหาซ้ำซาก แถมงานนี้ยังประกาศตัวว่าโสด100%อ้าวหนุ่มคนไหนจะขายขนมจีบสาวอ้ำขอย้ำว่าแค่ห้ามเจ้าชู้เด็ดขาดค่ะ
เราห่างกันสักพักใหญ่แล้วนะ เกือบเดือนแล้วค่ะ จริงไม่ทะเลาะกันนะคะ มันเจออะไรซ้ำๆอ่ะไม่ใช่เขาไม่ดีเขาดีมากนะคะ เสียอยู่ข้อเดียวเขาหล่อเลือกได้ ไม่ขออะไรมาก ขอแค่มีตาไว้มองเราแค่คนเดียว
จูงมือออกงานคู่กันอีกครั้งค่ะสำหรับสาวแพนเค้กเขมนิจและหนุ่มมาเซอร์เป้อารักษ์ที่งานนี้ทั้งคู่ขอโชว์หวานผ่านสื่อแบบไม่เกรงใจใครพร้อมรับว่าศึกษาดูใจกันอยู่ และอย่างนี้ความสัมพันธ์จะเรียกว่าแฟนได้หรือยังคะ
ค่อยๆคุยๆค่อยๆดูๆกันไปครับผมยังไม่ได้ใช้คำแทนนะครับอย่างที่คนอยากให้ใช้ครับพอดีว่ายังไม่ได้ใช้ครับ
คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิงก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะ ตอนนี้ซาร่าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ